ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะขายประเด็นอะไร ก่อนที่คุณจะหยิบกล้องหยิบอะไรมาถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ยนี่คือ 10 เหตุผลที่มนุษย์จะควักเงินซื้อ
10 เหตุผลที่จะเป็น 10 สูตรลัดในการทำคอนเทนต์
เรานึกประเด็นคอนเทนต์ไม่ออกเรากาง 10 อันนี้แล้วสุ่มเลย ตัวอย่างตัวนี้เลยกล้องที่ผมว่าจะมาซื้อวันนี้ มันเป็นกล้องฟิล์ม
ถ้าเกิดผมต้องขายกล้องตัวนี้ว่ามา10 แบบของคุณได้ยังไง
เรามามั่วขายกล้องตัวนี้กันนะครับ ผมทำมาแล้วหนึ่งปั้ง มันทำเงินได้ไหมเราก็ให้ศิลปินแสดงงานขายรูปที่เขาแสดงขายพร้อมฟิล์มเลยไม่มีการไม่มี reprint ไม่มี
คือเหมือน NFT อนาล็อกนะ
reprint ขายปุ๊บเผาฟิล์มทิ้ง ให้มันเกิดแบบไม่มีแล้วอ่ะไม่มีรูปนี้แม่งไม่มีแล้วอ่ะถ้าดิจิตอลเนี่ยมันอาจจะหลุดลอดไฟล์ไปที่ไหนก็ได้ถูกไหมคุณแสนมันประหยัดเงินได้ไหมคุณลองเทียบกันสนุกสนุกกับฟิล์มกับดิจิตอลใครเปลืองกว่ากัน
เฮ้ยเผาเลยเหรอวะ
ฟิล์มคุณก็ม้วนละ400ใช่ไหมพอมันเป็นฟิล์มคุณก็เครียดเนี่ยคุณก็จริงจังจะถ่ายทิ้งก็คิด แต่พอคุณเป็นดิจิตอลคุณซัดปั้งปั้งปั้งโดนแบตไป3ก้อน เสร็จปุ๊บไม่พอโดนคอมไปแต่งภาพอีกฟิล์มมันจะบีบให้เราอ่ะนี่ผมเชียร์กล้องฟิล์มไงมันจะบีบให้เราคิดมันประหยัดเงินได้ไหมนี่มันไม่ต้อง retouch มัน feel จริง มันไม่ต้องเลือกรูปเป็นร้อยร้อยรูป มันเป็นไปได้ง่ายไหมมันถ่ายมือเดียวได้ ระบบโฟกัสมันง่ายมากครับตัวเนี้ยมันทำให้หายเจ็บป่วยเจ็บกายได้ไหมโอ้โหอันนี้มันยากว่ะ
อันนี้มันยากกว่า
นะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านกล้องคุณอยากทำแคมเปญ photo บำบัด
ยังไงนะยังไงอันนี้ยังไงวะ
photo บำบัดไงคือไม่รู้จะกดดัน ไม่รู้จะทำอะไรไประบายออกที่การถ่ายรูป 2 คือ photo introvert คือพูดกับใครก็ไม่ได้เป็นคน introvert ถ่ายรูปเอาสื่อสารด้วยการถ่ายรูปทำให้สะดวกขึ้นได้ป่ะถ้าคุณทำคอนเทนต์แบบบนดอยนะไม่มีไฟให้ชาร์จแบตกล้องฟิล์มยังใช้ได้อยู่ สะดวกที่สุดที่สัมผัสเสน่ห์ของฟิล์มคือเป็นโอกาสที่ง่ายที่สุด มันทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นได้ไหมสไตล์ถ่ายแบ่งเฟรม retouch ก่อนแปรงฟันหลังแปรงฟันก่อนดัดผมก่อนหลังทำผม
อันนี้แม่งดีเนอะใช้ความ split ให้เป็นไอเดีย
ใช่ครับ
เช่น before after
มันทำให้ได้รับความรักหรือเปล่า ประเด็นนี้สำคัญมาก คุณจะขายกล้องฟิล์มตัวนี้คุณต้องขายว่าอะไร ถ่ายคนรักให้ใช้ด้วยฟิล์ม รักจริงต้องถ่ายด้วยฟิล์ม รู้จักผิวเผินใช้ดิจิตอลถ่าย
รักใคร
รักคนทั่วไปแล้วไม่ชอบก็ลบไง
อ๋อมันคือ craft photo
ทะเลาะกันก็ลบพอเป็นฟิล์มมันรู้สึกผูกพัน
เฮ้ยอันนี้แม่งดีว่ะ
<laughs> มันทำให้เป็นที่ยอมรับในสังคมได้ไหมได้มันเก๋ อันนี้เขาทำอยู่แล้ว อันนี้ marketing ทำแล้ว cool เป็นกลุ่ม half frame เป็นกลุ่มแบบใช้ฟิล์มเก๋ๆ อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันทำให้ลดการสูญเสียได้ไหมคุณแสนนี่
อันนี้ยากว่ะ
น้ำท่วมไฟช็อตไฟพัง ฟิล์มไม่พัง
โอ้
คุณอาจจะทำแบบน้ำท่วมเหตุการณ์ล่าสุดเลย รูปถ่ายมาท่วมคอมพังหมดแต่ฟิล์มไม่พังนะฮะฟิล์มไม่พัง
อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆของคำว่าเครื่องมือนี้มาใช้ในการระเบิดคอนเทนต์
ใช่ครับ หาเรื่องพูด
ที่บอกว่ามันจะได้เป็นกองทัพ
ใช่นะครับ การทำแบบนี้มันคือการง่ายๆเลย ถ้าคุณมีกะปิน้ำปลาขายผ้าขายไอติมขายอะไรก็ได้ คุณลองวาง 10 อันนี้เลยครับ 10 อันนี้นะครับ 10 ประเด็นเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำมันจริงๆนะแต่มันเป็นประเด็นในการแตกประเด็นว่าเราจะขายมันยังไง